สวัสดีครับ ป๋าดาก JO2 Official นะครับ ก็นำความสวยงามยามเช้าของกรุงเทพมหานครมาฝากกันเช้าๆนะครับ ที่สวนสาธารณะ ใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ดูความสวยงามตอนเช้าของกรุงเทพมหานครแล้วกันว่า ตรงนี้คือจุดไฮไลท์เลยนะ คือจุดไฮไลท์ของกรุงเทพมหานคร ของสวนสาธารณะนะครับ สวนเบญจกิตินะครับ สวนเบญจกิติ ซึ่งก็สวยงามยามเช้าตามที่ว่านะครับ พาชมกันแต่เช้า แล้วก็จะไปออกกำลังกายนะ จะไปวิ่งออกกำลังกาย กิจกรรมของคนแก่ ของคนวัยเกษียณที่พูดใหม่ เว้าใหม่ ของคนวัยเกษียณ ว่ามันของคนแก่นะครับ นี่กิจกรรมยามเช้า ยามเช้าเฮาก็สิออกมาแล่น ก็ออกกำลังกายอยู่นี่แทบทุกมื้อแหละครับ อยู่สวนเบญจกิตินะ แทบทุกมื้อนะครับ อู้ ขี้นกจังได๋มาขี้กระรอกกระแดเท้บ่ มันขี้จากบ่ มันกินของเสียบ่ แสดงว่ามันกินของผิดเนี่ย มันขี้คักโพดนะครับ ให้เห็นหน่อยหนึ่ง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ให้เห็นหน่อยหนึ่ง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เด้อ ผู้ใดก็ได้ นี่ โอ้ มาลอยแต่เช้าแต่ลูกพี่ไหม เนี่ย คุณ ดองดองอยู่กลางคุณ นะครับ เพิ่น เอาเด้อ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ JO2 ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ